<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผม แนะนำ แอป share me ใน Xiaomi นะครับผมแอปตัว S เนี่ยนะครับนะครับ ว่าสามารถมันแชร์ไฟล์ได้นะครับผม ไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่หรือ ภาพถ่ายวิดีโอ นะครับ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการ ไม่ต้องต่อสาย ยู เอส บี Type C เพื่อถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ซึ่ง จะแชร์ไฟล์จะสะดวกนะครับผม ว่าแล้ว เราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมเรามาเริ่มต้นเลยนะครับผมในการใช้แอปของ shareme แอปของ shareme นี้ จะติดตั้งมาโดยอัตโนมัติใน ระบบ โอ เอส ของ Xiaomi และ poco นะครับ poco เอ็ม หก กับ Xiaomi redmi สิบสาม ซี นะครับ สามารถที่จะแชร์ไฟล์ ระหว่างกันได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้สาย นะครับ โดยไม่ต้องใช้สายในการโอนถ่ายข้อมูล นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะครับผมจะแชร์ไฟล์อย่างรวดเร็วนะครับ เร็วดี นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ผมจึงมาแนะนำ เอฟ ซี และเพื่อนๆ ทั้งหลายให้ได้ทราบนะครับผม จะเป็นโทรศัพท์รุ่นอื่นหรือ ของ ยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ต้องไปแอปโหลดที่ Play Store นะครับผมพิมพ์คำว่า share me แล้วก็ติดตั้งนะครับผมจะแชร์ไฟล์ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูเลยว่าแชร์ยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม ผมจะแชร์ไฟล์ จากเครื่อง redmi สิบสาม ซี ไปหา poco นะครับผม ก็เปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ แอป shareme จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องของ poco นะครับ นะครับ สมมุติว่าผมจะแชร์ไฟล์จากเครื่องนี้มาหาเครื่องนี้นะครับ เราจะแชร์ยังไง เราก็กดไปที่รูปภาพนะครับผมเป็นการเลือกนะครับ ผมเลือกสามรูปภาพนะครับ ทีนี้ เรามากดที่ ส่งนะครับ อันนี้เป็นฝ่ายรับนะครับ ต้องสแกนนะครับผม อนุญาตก่อน ต้องสแกนนะครับ ก็แตะรับนะครับผมแตะตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ แตะแล้วนะครับผมกำลังค้นหาอุปกรณ์เจอแล้วนะครับผม เชื่อมต่อ อันนี้อนุญาตนะครับ เริ่มถ่ายโอนข้อมูลแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม สังเกตว่าเครื่อง poco จะรับข้อมูลเป็นภาพสามภาพ นะครับจากเครื่อง redmi สิบสาม ซี นะครับ โอนไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับผม โอนไฟล์ภาพถ่ายก็ได้นะครับผมสำหรับ share me นะครับ อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ใช้แอป ในเครื่องของตระกูล xiaomi นะครับหรือตระกูล poco นะครับ โอเคนะครับผมคง ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากนี้อีกแล้วนะครับผมสามารถใช้ได้ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครมีน้ำใจกด Super Thanks นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ